ไอเรื่องที่นมืน่นเพยแม่ทีตีนี่กันผมกับ่ได้โทษใครแล้วครับมียุคเดียวแหละผมปวดหัวอะไรโอ้ยบ้าเลยตอนแรกมันเล่นเอ่อแผนอย่างหนึ่งมันมาที่ผมไปจับประตูผมเป็นคนเป็นบ้าตีโอ้ยจับประตูเปน็นอะไรผมเกิดเถียงกันอยู่บกดวงผมปบปวดหัวนะมันไหลโอ้ยบก้าเลยหงุดหงิดไหลลู่หนีไปจับประตูะที่หืม tay ba bậc đu nỉ cả bóng nhà cái lý bậc hà này mỗi lần bay theo bạn bay theo ở ngăn cả chạt dù bùi lâm này mấy thay bay bỏ mua trên đấy mua ao lầu khảo hành chính máu với tiền là hát bạn này cũng và bậc ấy vẫn nhà con trong cái trang này xúc một nó chỉ tiêu đấy không ngồi vàng chứ mưa nó chỉ tiêu bắn vào đây ปรสีบอ่าไอ้ยช่นไรผู้นั้นผมก็บอกว่าฟังมันตำรวจก็ย่องข้อมันขึ้ลวดเนอะเออสั้นเราผมก็ที่ว่าให้รุ่นนี้เนี่ยไปเป็นผู้รักษาประตูเนี่ยคือว่ามันเมาค้างก็บอกไปแทนแบบเออเด็กกียาเนี่ยมันก็มันว่าง่วงจิ๋วออกหลูอยู่บ้านมันไปเฝ้านองว่ามันมาหมาจิ่มมันสะแตกเลยยานว่าได้กิน ผมก็อกว่าโอ้ยขอสัก yeah. ห mm ัวหน้าโอ๊ย hmm. ล mm ูก hmm. น mm ้องใครเตะบอลนะเหมือนประกัน oh. จ oh. ัดไอยกับนี่ประกันหอกตำรวจว่าม hmm? uh ือเงินเ้าไปแล้วครับมือเงินเสาผมก็คิดขนักเบิร์ตครับชีวกันมันบักคามันดื้ออีกทผมก็เลยว่าให้แลนี่โตไปจับประตูแทนซ์ักมันก็ว่าโอ้ยมันเหมืนบล็อกนะมันว่าเกิดซูดในการให้ผม